เมืองพัทยาจังหวัดชลบุรีขอเชิญเที่ยวงานประเพณีลอยกระทงเมืองพัทยาประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ในคืนวันเพ็ญเดือน สิบสอง ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนี้ ณ บริเวณท่าเทียบเรือท่องเที่ยวแหลมบาลีฮาย พบกับกิจกรรมความบันเทิงหลากหลาย พิธีเปิดอย่างเป็นทางการอันตรการตา ตื่นตาตื่นใจกับการแสดง แสง สี เสียง ตระการตา พร้อมชมพลุสวยงาม และร่วมให้กำลังใจกับการประกวดหนูน้อยนพมาศชิงถ้วยรางวัลและเงินรางวัล สนุกครื้นเครงกับกลุ่มศิลปินโอลิฟและวงซิล ตลอดจนกิจกรรมความบันเทิงอื่นๆมากมาย และขอเชิญส่งบุตรหลานร่วมประกวดหนูน้อยนพมาศชิงเงินรางวัล และสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่ Call Center หนึ่งสามสามเจ็ด Pattaya The City of Variety.
รำวงวันลอยกระทง